สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆ ปีลึกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ Toyota Corolla หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ สภาพพร้อมใช้งานสวยงามนะครับ ตัวนี้เครื่อง พันหกร้อย ออโต้ตัวท็อปนะครับ เขาเรียก AE ตองหนึ่งครับ ตัวนี้ตูดเป็ด ลองชมดูก่อนนะครับ สภาพแบบนี้สวยงามหรือเปล่านะครับ รถเดิมมือเดียวป้ายแดงนะครับ วิ่งไมล์แท้แสนเก้านะครับ โดยประมาณ สภาพสมบูรณ์ครับ จอดซะมากกว่านะครับ ตรงนี้ใครชอบแนวนี้ เน้นหารถที่สมบูรณ์แล้วก็ดูแลง่ายๆ ไม่แพงก็นี่แหละครับ รุ่นนี้อะไรถูกครับ อึดทนถึกแน่นอนนะครับ ทั้งอะไรมีหมดครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในตองหนึ่งขับเนี่ยครับ ในแฟนเพจ Facebook ยางก็ยังใช้งานได้อีกนานนะครับ สภาพภายในภายนอกสมบูรณ์หมดครับ นี่ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ เครื่องยนต์ฝากระโปรงก็ยังไม่เคยถอด นี่นะครับ สีแต้มยังอยู่เลยครับ สีโรงงาน สภาพสมบูรณ์นะครับ ใครเน้นหาไปใช้งานก็ลองชมดูก่อนนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่แถวเมืองทองธานีครับ อย่างรังสิตประมาณนั้นนะครับ ลองเช็คดู สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใครหาเอาไปใช้งานนะครับ นี่ถ่ายภาพมาสวยงามนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ เบาะฟูๆนุ่มๆเลย ภายในภายนอก สวยงามครับ เจรจาต่อรองกันดูครับ คันนี้ถ้าใครอยู่ไกลสนใจชอบ ให้เขาขับส่งได้เลยนะครับ รถไม่หายแน่นอนคันคนนี้นะครับ ไว้ใจได้ เครดิตการขายมีครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่า เอาไปใช้งานได้หรือไม่ เรียกว่าคันนี้อึดทนถึกนะครับ ถ้าใครคิดกำลังมองหารถไว้ใช้สักคันหนึ่ง คันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ ในราคาแบบนี้กับคุณภาพและสภาพนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มครับ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆอะครับ วิ่งมาน้อยครับ ไม่เสื่อมไม่สึกหรออะไรมากหรอกครับ มาลองชมดูนะครับ ใครชอบเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับคนที่หารถไว้ใช้งานครับ ลองชมภาพต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ